เกิดอะไรขึ้นเมื่อประชาชนลุกฮือ ผู้ชุมนุมรวมตัวหน้ากกตกรุงเทพ จี้ให้มีการนับคะแนนใหม่ทั่วประเทศ หลังพบพิรุธการเลือกตั้งสสเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา พวกเขาต้องการความโปร่งใส การเปิดเผยข้อมูลทุกระดับ และเรียกร้องให้กกตทั้ง เจ็ด คน ลาออกยกแผง หากคุณคือประชาชน มีความเห็นอย่างไรต่อเรื่องนี้ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ครับ
แผ่นดินไหวไม่บอกไม่กล่าว เกิด aftershock เล็กๆ สั่นสะเทือนสุราษฎร์ธานีเช้านี้ถึง สี่ ครั้ง นับเป็นเรื่องปกติของรอยเลื่อนคลองมาราด แต่ก็อดใจไม่ไหวที่อยากรู้ว่ามีใครรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนบ้างไหม แสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะ
เหตุการณ์สุดระทึก ชายคลุ้มคลั่งบุกบ้านตระกูลดังเมืองสมุทรปราการ อ้างร่างทรงเทพ ลั่นปืนสี่นัด ก่อนถูกรวบพร้อมอาวุธและยาเสพติด ตำรวจเผย ผู้ก่อเหตุอ้างถูกเทพนั่นจาเข้าสิง งานนี้ชาวเน็ตแซว ตำรวจจับร่างเทพจริงหรือ ทายซิ ใครคือร่างทรงเทพองค์ต่อไปที่นึกอยากจะบุกบ้านใคร บอกเลยว่าเรื่องนี้ต้องติดตาม
เตือนภัย คอนเทนเนอร์อันตรายลอยเกลื่อนทะเลภูเก็ตหลังเรือสินค้าล่ม พบสารเคมีอันตรายกว่า สิบสี่ ตู้ จากทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ตู้ที่จมลงทะเล Officials ขอความร่วมมือห้ามเข้าใกล้หรือสัมผัสเด็ดขาด พร้อมแนะวิธีถ่ายภาพแจ้งเบาะแสเพื่อความปลอดภัยของทุกคน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเฝ้าระวังและรายงานเหตุการณ์นี้กันนะครับ
พลิกโฉมสถานีรถไฟสายสีแดง การรถไฟเดินหน้าปรับแบบสถานีราชวิถีเดิม ย้ายตำแหน่งพร้อมเปลี่ยนชื่อเป็นสถานี โรงพยาบาลรามาธิบดี เพื่อเชื่อมต่อตรงสู่โรงพยาบาล เพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้ป่วย บุคลากรทางการแพทย์ และประชาชนทุกคน พร้อมยกระดับเครือข่ายขนส่งมวลชนกรุงเทพให้ดีขึ้นไปอีกขั้น คุณคิดว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลดีต่อการเดินทางแค่ไหน
เตรียมตัวให้พร้อม ตำรวจไทยประกาศชัด นโยบายตักเตือนก่อนออกใบสั่ง ยังมีผลถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ เพื่อสร้างวินัยจราจร และส่งเสริมการขับขี่ปลอดภัย ใครทำผิดครั้งแรกจะได้รับคำตักเตือนครั้งเดียวเท่านั้น แต่หากฝ่าฝืนซ้ำอีกจะโดนปรับทันที ยกเว้นการปล่อยควันดำที่อาจจะเข้มงวดเป็นพิเศษ รวมสร้างสังคมการขับขี่ที่ดีไปด้วยกัน แสดงความคิดเห็นของคุณได้เลย
การเมืองไทยสั่นคลอน พรรคประชาชนอาจต้องเปลี่ยนผู้นำกลางอากาศ หลังแกนนำคนสำคัญเสี่ยงถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง แหล่งข่าวเผย โผอาจถึงขั้นปาริศวชิรพงษ์สวัสดิ์วัย สามสิบสาม ปี ขึ้นแท่นกุมบังเหียนแทน หากหัวหน้าและรองหัวหน้าพรรคโดนแบน พรรคเตรียมประชุมใหญ่มีนาคมหรือเมษายนนี้ เพื่อวางแผนรับมืออนาคตที่ไร้ความแน่นอน ใครจะกุมอำนาจต่อไป ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลย
เกิดอะไรขึ้นกับการเลือกตั้งที่กำลังสร้างความกังวลใจ คุณอภิสิทธิ์วีระไวทยะ ผู้นำพรรคประชาธิปัตย์ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของกกต ต้องเร่งชี้แจงข้อสงสัยเกี่ยวกับการนับคะแนนเลือกตั้งที่ผ่านมา เพื่อเรียกคืนความเชื่อมั่นของประชาชน โดยเสนอให้เปิดเผยผลคะแนนอย่างละเอียดทุกหน่วยเลือกตั้ง และยอดรวมทั้งระบบเขตและบัญชีรายชื่อ เพื่อให้การเลือกตั้งโปร่งใสและเป็นธรรม ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของรัฐบาลและความมั่นคงทางการเมือง หากพบความผิดปกติ ต้องดำเนินการนับคะแนนใหม่ หรือจัดการเลือกตั้งใหม่ทันที แล้วคุณล่ะ คิดว่ากกตควรทำอย่างไรต่อไป แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลย
ข่าวร้อนจากชลบุรี ผู้สมัครพัทยันพร้อมให้ตรวจสอบการนับคะแนนเสียง หลังถูกตั้งข้อสงสัยเรื่องความไม่โปร่งใส ชี้แจงพร้อมยื่นหนังสือกกต ยันความบริสุทธิ์ใจเพื่อคลายข้อกังขาของประชาชน ใครไม่เชื่อใจก็มาดูกันให้ชัดๆ ย้ำว่าทุกคะแนนที่ได้มาล้วนมาจากความทุ่มเทจริง คุณล่ะ คิดว่ายังไงกับการเลือกตั้งครั้งนี้ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย
สำนักงานประกันสังคมเผชิญเสียงวิจารณ์ หลังผู้ประกันตนกว่า สี่ ล้านคน ยังไม่ได้สิทธิทันตกรรมใหม่ ขณะที่ผู้สูงวัยกว่า ห้าแสนเจ็ดหมื่น คน รอรับเงินบำนาญที่ปรับปรุงล่าช้า มีข้อกังวลเรื่องการบริหารจัดการ และความโปร่งใสที่ต้องเร่งแก้ไข การปฏิรูประบบประกันสังคม คือวาระแห่งชาติที่ทุกคนต้องมีส่วนร่วม คุณล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อปัญหานี้ แสดงความคิดเห็นกันมาได้เลย
อุบัติเหตุสลดกลางถนนพหลโยธิน รถตู้สาธารณสุขพุ่งชนท้ายรถบรรทุกจอดข้างทาง ส่งผลให้เจ้าหน้าที่รัฐเสียชีวิตถึง สาม ราย บาดเจ็บอีก เจ็ด เหตุการณ์ครั้งนี้สะเทือนใจอย่างยิ่ง เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน บนทางหลวงหมายเลขหนึ่ง จังหวัดนครสวรรค์ รถตู้คันดังกล่าวบรรทุกเจ้าหน้าที่สาธารณสุข จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานี กำลังเดินทางกลับจากการปฏิบัติหน้าที่ ปิดท้ายด้วยข้อคิดเตือนใจ การขับขี่ยานพาหนะต้องมีสติเสมอ ร่วมแชร์ความคิดเห็นเกี่ยวกับอุบัติเหตุครั้งนี้กันได้นะครับ
บ่ายวันพุธในหาดใหญ่เกิดเหตุการณ์ระทึก เมื่อชายหนุ่มวัย สิบแปด บุกกราดยิงในโรงเรียน สังเวยผู้อำนวยการและจับครูเป็นตัวประกัน ตำรวจเข้าระงับเหตุยิงคนร้ายบาดเจ็บก่อนจับกุมได้ คาดชนวนเหตุมาจากความขัดแย้งเรื่องน้องสาวที่ถูกลงโทษจากครูในโรงเรียน เหตุการณ์นี้สะเทือนใจใครบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันครับ
อีกแล้ว ทหารไทยบาดเจ็บสาหัส เหยียบกับระเบิดขณะปฏิบัติหน้าที่ในศรีสะเกษพลทหารปริวัติมีมานะสูญเสียขาซ้าย หน่วยต้นสังกัดเร่งรักษาความปลอดภัยพื้นที่ และตรวจสอบชนิดวัตถุระเบิด เหตุการณ์นี้สะท้อนถึงภัยอันตรายที่ยังคงมีอยู่ตามแนวชายแดน เราควรมีมาตรการป้องกันและช่วยเหลือทหารกล้าเหล่านี้อย่างไรต่อไป ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้
มีเรื่องเข้าใจผิดเกี่ยวกับการนับคะแนนเลือกตั้งที่ดูเหมือนจะมืดมนหรือไม่ โปรดฟัง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งชี้แจงว่าวิดีโอดังกล่าวไม่ใช่ที่ชลบุรี แต่เป็นหน่วยเลือกตั้งที่ สิบแปด ในนนทบุรี สาเหตุที่ดูมืดเพราะหลอดไฟมีแค่ สอง ดวงติดกัน แต่การนับคะแนนยังคงเป็นไปตามปกติ ไร้ข้อคงขา สบายใจได้ไม่มีการโกงขึ้นขึ้น แล้วคุณล่ะ เคยเจอเหตุการณ์คล้ายๆ แบบนี้ไหม ลองแชร์ประสบการณ์กันหน่อย
ก้าวข้ามปีใหม่จีนให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ท่านนายกอนุทินควงแขนเอกอัครราชทูตจีน ฉลองตรุษจีนณสถานทูตจีน เน้นย้ำสายสัมพันธ์ไทยจีนที่แน่นแฟ้นดุจพี่น้อง พลเอกออนุทิน ชาญวีรกุล ผู้แทนประเทศไทย เข้าร่วมงานฉลองตรุษจีนณสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ท่านนายกได้กล่าวเน้นย้ำถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยและจีนที่แน่นแฟ้นมาอย่างยาวนาน พร้อมอวยพรปีใหม่แด่ชาวจีนทั่วโลก และชาวไทยเชื้อสายจีนในประเทศไทย ยืนยันความหวังในการสานต่อ และเสริมสร้างมิตรภาพ และความร่วมมือทวิภาคีให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมแสดงความคิดเห็นถึงความสัมพันธ์อันดีนี้กันครับ เบื้องหลังการล่มสลายของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ชายชาวจีน สิบเจ็ด คน หนีตายข้ามแดนมาไทย ถูกตำรวจบุกรวบถึงโรงแรมในกรุงเทพ หลังกัมพูชาเดินหน้ากวาดล้างครั้งใหญ่ การจับกุมครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการร่วมไทยจีน เพื่อสกัดกั้นผู้ต้องสงสัยข้ามแดน พวกเขาจะเกี่ยวข้องกับเครือข่ายหลอกลวงจริงหรือไม่ ร่วมลุ้นและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในภารกิจนี้กัน
ไทยเร่งเครื่องสู่นวัตกรรมอาหารแห่งอนาคต เวที Future Food Leader Summit สองพันยี่สิบหก เผยโจทย์ท้าทายจากวิกฤตอาหารโลก สู่การพัฒนาเกษตร สี่จุดศูนย์ ที่ต้องผสานเทคโนโลยีเข้ากับความยั่งยืน ความมั่นคงทางอาหารกำลังเป็นเดิมพันสำคัญ ที่ต้องการทั้งนวัตกรรม การลงทุน และการพัฒนาคนอย่างเร่งด่วน เพื่อให้ทันต่อความต้องการของโลกที่เปลี่ยนไปไป คุณคิดว่าไทยจะรับมืออย่างไรต่อไป ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย
เกิดอะไรขึ้นกับชีวิต ช้างป่าเซดอฮูปู กลุ่มนักอนุรักษ์บุกกระทรวง เรียกร้องรัฐมนตรีลาออก หลังช้างหนุ่มเสียชีวิตระหว่างการเคลื่อนย้ายอย่างกระทันหัน สาเหตุเบื้องต้นคาดมาจากความเครียดและอาหาร ติดตามปมดราม่าชี้เป็นความโหดร้ายต่อสัตว์หรือไม่ ร่วมแสดงความเห็นว่าการจัดการปัญหานี้เหมาะสมแล้วหรือยัง
เจอแล้วอาวุธสังหาร กองทัพเรือไทยตรวจพบวัตถุอันตราย ทั้งทุ่นระเบิดต่อบุคคล และปืนกลหนักถูกทิ้งไว้ในฐานปฏิบัติการของกัมพูชา สาม จุดที่ตราด เหตุการณ์นี้บ่งชี้ถึงความตึงเครียดบริเวณชายแดน และภัยคุกคามต่อประชาชน จึงอยากถามคุณชมว่าควรมีมาตรการรับมืออย่างไรต่อไป แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเลย
พรรคประชาธิปัตย์จุดยืนชัดเจน หัวหน้าพรรคอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ย้ำไม่หวั่นไหวในการร่วมรัฐบาลใหม่ ต้องยึดมั่น สาม นโยบายหลักที่ประกาศไว้ช่วงหาเสียง คือรัฐบาลต้องปลอดการทุจริต ไม่ผูกขาดโดยกลุ่มทุนหรือตระกูล และไม่แสวงหาผลประโยชน์จากการแบ่งแยกสังคม งานนี้ใครอยากจับมือต้องปรับทัศนคติใหม่ทั้งหมด มีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ
หยุด ลมหายใจอ่อนโยนในอากาศ เมื่อใจเริ่มโกรธ ความทุกข์จะตามมา ผู้โกรธ คือผู้ที่ได้รับความทุกข์จริง การสังเกตว่า ความโกรธเกิดจากความคิดที่บิดเบือน ช่วยให้เราเห็นว่า ความสำคัญคือการปรับเปลี่ยนการคิด ไม่ให้มันเป็นพื้นฐานของความโกรธ การปล่อยให้ใจสงบ เปลี่ยนแปลงความคิด เป็นวิถีแห่งความสุข การมีสติในทุกย่างก้าวทำให้ใจไม่ติดกับความโกรธ จงเป็นผู้สังเกต ไม่ใช่ผู้ถูกโกรธ
เตรียมลุ้น หวยลาวพัฒนา งวดวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มาแล้ว ขอหวยห้ามพลาด ตรวจผลหวยลาว สาม ตัว สอง ตัว สี่ ตัว ห้า ตัว และ หก ตัวที่นี่ รู้หรือไม่ว่า หวยลาวออกรางวัลทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ และถ้าถูกรางวัล สี่ ตัว จะได้เงินรางวัลถึง หกพัน เท่าของเงินที่ซื้อ อย่าพลาดโอกาสทองนี้ แล้วคุณล่ะ คิดว่าเลขไหนจะมา มาแชร์เลขเด็ดกันใต้คอมเมนต์
กอกาแฟมีข่าวดี งานวิจัยจากฮาร์วาร์ดเผย การดื่มกาแฟ สองถึงสาม แก้วต่อวัน อาจช่วยลดความเสี่ยงสมองเสื่อมได้ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์หลังติดตามผู้คนกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน คนนาน สี่สิบสาม ปี ชี้คาเฟอีนอาจเป็นกุญแจสำคัญ ด้วยคุณสมบัติสารต้านอนุมูลอิสระ และการต้านการอักเสบ ส่งผลดีต่อเซลล์สมอง นี่คือความหวังในการป้องกันโรคที่ฆ่าชีวิตคนทั่วโลก คุณล่ะ ดื่มกาแฟวันละกี่แก้ว มาแชร์กัน สวยจนใครก็ทัก นางเอกสาวไอซ์ปรีชยา โดนถามบ่อยครั้งว่าเป็น เอ ไอ หรือเปล่า ล่าสุดเธอขอฟาดกลับแบบนิ่มๆ ผ่านโซเชียลว่า เป็นมนุษย์ที่หน้าเหมือนฟิลเตอร์ถาวร พร้อมยืนยันไม่ใช่ เอ ไอ โดยมีเพื่อนพ้องและแฟนคลับแห่คอมเมนต์ชมความสวยกันสนั่น งานนี้ต้องบอกว่าเป็นการตอบคำถามที่ทั้งน่ารักและกวนทีเดียว ใครมีประสบการณ์คล้ายๆกันบ้าง มาแชร์กันหน่อย
แฟนคลับตัวน้อยที่น่าเอ็นดูสุดๆ ต้องยกให้น้องเลอา ลูกสาวคนเก่งของแม่ไอซ์อภิษฎา ที่เจอศิลปินในดวงใจอย่างไฮอภาพร ถึงกับออกอาการเขิน แต่ก็ไม่หวั่น ร้องเพลงโชว์ความสามารถเต็มที่ทำเอาแฟนคลับที่เห็นคลิปอดใจไม่ไหว ต้องกดไลค์รัวๆ เข้าใจเลยว่าทำไมเพลงของแม่ฮายถึงฮิตติดหูทุกเจน ใครเห็นก็ต้องร้องตาม ถ้าคุณก็เป็นอีกคนที่อินกับเพลงไมายอย่าลืมแชร์โมเมนต์แม่รักน่ารักของน้องเลอา หรือเพลงโปรดของคุณในคอมเมนต์กันนะ
วงการลูกหนังเศร้า นักเตะวัย ยี่สิบสอง ปี เสียชีวิตกระทันหันจากฮันตาไวรัส หลังอาสาช่วยดับไฟป่าที่ชิลี เขาเริ่มมีอาการป่วยคล้ายอาหารเป็นพิษ แต่อาการทรุดลงอย่างรวดเร็วจนเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้น
ซึ่งไวรัสชนิดนี้แพร่จากสัตว์ฟันแทะ และน่าจะได้รับขณะปฏิบัติหน้าที่ เพื่อนร่วมวงการยกย่องหัวใจอาสาสมัครผู้เสียสละครั้งนี้ แล้วคุณล่ะ เคยเจอเรื่องเตือนภัยสุขภาพที่คาดไม่ถึงแบบนี้ไหม ลองเล่าประสบการณ์ในคอมเมนต์กัน เปิดโลกความรักสุดอันตรายในอดีต กับสูตรยาเสน่ห์ยุโรปที่เต็มไปด้วยวัตถุดิบสุดสะอิดสะเอียน ทั้งแมลงวันสเปน ชิ้นส่วนสัตว์ ไปจนถึงของเหลวจากร่างกายมนุษย์ ที่คนสมัยก่อนยอมเสี่ยงตายเพื่อมัดใจคนรัก ถึงขั้นต้องใช้สมุนไพรออกฤทธิ์หลอนประสาทมาเป็นส่วนผสม แต่ผลลัพธ์กลับน่าสยดสยองกว่าที่คิด คุณคิดว่าความรักคุ้มค่าที่จะเสี่ยงทุกอย่างขนาดนั้นไหม ลองแชร์ความคิดเห็นกันหน่อย ข่าวดีชวนอึ้ง นักวิจัยพบหมีขั้วโลกในอาร์กติกกลับอ้วนท้วนสมบูรณ์ แถมประชากรเพิ่มขึ้นสวนทางน้ำแข็งละลายมาตลอด สามสิบ ปี จากการศึกษาพบว่าพวกมันปรับตัวเก่ง หาอาหารบนบกและในน้ำได้ดีขึ้น อาจเป็นเพราะวอลรัสและแมวน้ำมีจำนวนเพิ่มขึ้นทำให้ล่าเหยื่อได้ง่ายขึ้น แม้สถานการณ์จะดูดีในระยะสั้น แต่ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าหมีขั้วโลกยังคงต้องการน้ำแข็งทะเลเพื่อความอยู่รอดในระยะยาว คุณคิดว่าหมีขั้วโลกจะปรับตัวได้อีกนานแค่ไหน แสดงความคิดเห็นกันได้เลย เซอร์ไพรส์สุดปังจากโรเตอร์ ลูกชายคนเก่งของพีททองเจือ สู่บทบาทนักธุรกิจหน้าใหม่ ที่พิสูจน์ตัวเองด้วยน้ำพักน้ำแรงจนประสบความสำเร็จเกินคาด ล่าสุดเจ้าตัวทุ่มเงินเก็บ ควักกระเป๋าซื้อของขวัญสุดหรูจากแซนโลรอง ให้คุณแม่เจ๊งถึงหน้าบ้านทำเอาคุณแม่ปลื้มปริ่มจนยิ้มไม่หุบ เป็นแบบอย่างที่ดีของคนรุ่นใหม่ที่ทั้งหล่อและเก่งจริง ๆ ใครเคยได้รับของขวัญสุดประทับใจจากลูกหลานแบบนี้บ้าง คอมเมนต์มาแชร์กัน แทบไม่น่าเชื่อ เหตุระทึกกลางอากาศ เครื่องบินเสียการทรงตัวหลังทะยานฟ้าเพียง สิบห้า นาที ถลายออกรันเวย์พุ่งลงทะเล ปีกหักยับ แต่ ห้าสิบห้า ชีวิตกลับรอดปาฏิหาริย์นักบินโชว์เหนือประคองเครื่องจนไร้ผู้เสียชีวิต ขณะนี้เร่งสอบสวนหาสาเหตุขัดข้องอย่างเร่งด่วน คุณเคยเจอสถานการณ์คับขันที่รอดมาได้อย่างไม่น่าเชื่อไหม มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์กัน จับตาการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ซี พี โอ จับมือกรมอนามัยกำหนดมาตรฐานใหม่ หวานปกติ เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ เพื่อลดหวาน ลดเสี่ยงโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เอ็น ซี ดี การปรับครั้งนี้ครอบคลุมเครื่องดื่ม All Cafe คัดสรรและเบลลินีในเมนูอเมริกาโน่ ถือเป็นก้าวสำคัญในการสร้างสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนให้คนไทย คุณคิดว่ามาตรฐานใหม่นี้จะช่วยให้การเลือกเครื่องดื่มหวานน้อยลงได้จริงหรือไม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย วาเลนไทน์นี้มีเซอร์ไพรส์ นาเดียโสนกุล ฉลองล่วงหน้าแบบหวานฉ่ำกับสามี พร้อมแผนเด็ดหนีลูกเที่ยวที่ทำให้ทุกคนแฮปปี้ แม้ลูกสาวจะได้แจกันดอกไม้ไปตั้งโชว์ แต่คุณพ่อคุณแม่ก็ได้เวลาสวีทกันเต็มที่ เรียกว่าเป็นโมเมนต์ win-win ที่ทั้งอบอุ่นและน่ารักจริง ๆ คุณล่ะ วางแผนฉลองวาเลนไทน์ปีนี้ยังไงบ้าง มาแชร์กันหน่อย โศกนาฏกรรมสะเทือนใจที่ตรัง เกิดอุบัติเหตุสลด ลูกจ้างสองราย พลัดตกกระเช้รถเครนเสียชีวิตขณะปฏิบัติงาน ประกันสังคมเร่งเยียวยาทายาท ยืนยันสิทธิ์รับเงินทดแทน ค่าทำศพ และบำเหน็จชราภาพสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท และอีกมากมาย สร้างความมั่นใจว่าลูกจ้างได้รับการคุ้มครองอย่างเต็มที่ในทุกสถานการณ์ แล้วคุณล่ะ เคยเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้ไหม มาแชร์กัน
ใจกลางหาดใหญ่สะเทือน เกิดเหตุกราดยิงสะเทือนขวัญในโรงเรียนพะตงประธานคีรีวัฒน์คนร้ายคลั่งจับครูและนักเรียนเป็นตัวประกัน ตำรวจปิดล้อมระดมกำลังเข้าเจรจา สกัดกั้นความรุนแรง และล่าสุดสามารถจับกุมตัวคนร้ายไว้ได้แล้ว ปลอดภัยแล้วนะครับทุกคน ร่วมแสดงความคิดเห็นต่อเหตุการณ์นี้ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญ
สถานการณ์น้ำคลี่คลาย กรมชลประทานย้ำเดินหน้าส่งน้ำตามแผน ดูแลเกษตรกรเต็มที่ พร้อมกำจัดวัชพืช เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการไหลของน้ำ ยืนยันมีน้ำเพียงพอต่อการเพาะปลูกตลอดฤดูแล้งนี้ ไม่ต้องกังวลเรื่องขาดแคลน น้ำสำรองในอ่างยังดีเยี่ยม มาร่วมกันรักษาแหล่งน้ำของเราให้ยั่งยืนกันนะคะ ราชินีจอเงิน เพชราชาวราช วัย แปดสิบสี่ ปี สวยสะกดทุกสายตาอีกครั้ง หลังเข้ารับการศัลยกรรมดึงหน้าแบบครบวงจร โดยฝีมือช่างแต่งหน้าระดับประเทศ น้องฉัตร เนรมิตใบหน้าให้ดูอ่อนเยาว์ราวกับย้อนวัยไปกว่า สามสิบ ปี กลับสู่ความงามสง่าเหนือกาลเวลาที่ทำให้หลายคนต้องทึ่งในเสน่ห์อันเป็นอมตะนี้ แล้วคุณล่ะ คิดว่าความสวยที่แท้จริงคืออะไร รวมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย
ใครจะเชื่อว่าแม่ลูกหนึ่งหุ่นเป๊ะขนาดนี้ เอมมี่มรกตปล่อยภาพแซบในชุดบิกินี่ริมทะเล จนแฟนคลับอดใจไม่ไหวต้องซูม งานนี้ทั้งหน้าสวยเป๊ะราวกับสตัฟไว้ แถมหุ่นก็ยัง fit firm จนต้องยกนิ้วให้ สวยประหารจริงๆ คุณแม่คนเก่ง วันหยุดยาวแบบนี้ ใครมีทริปทะเล พลาดไม่ได้เลยนะ แล้วคุณอยากจะโฟกัสที่อะไรก่อนคะ คอมเมนต์มาเลย
อินเทรนด์เพลง Bangkok City มาแรงจนต้องตาม สองฝาแฝดสุดน่ารัก โซโมเน่ ก็ไม่พลาดคว้าสไบสีชมพูมาห่ม พร้อมกางเกงยีน สร้างสีสันให้คลิปวิดีโอสุด cute น้องโมเน่โชว์พุงน้อยๆ พร้อมรอยยิ้มหวานๆ ที่ทำเอาใครเห็นก็ต้องใจละลาย แถมยังอินกับคอนเทนต์ถือไส้กรอกระหว่างถ่ายคลิปอีกด้วยทำเอาแฟนคลับเอ็นดูจนคอมเมนต์ชมกันไม่ขาดสาย ว่าแล้วไปชมความน่ารักของน้องโมเน่กันเลยค่ะ ชอบน้องโมเน่กันขนาดไหน มาบอกกันหน่อย
ซุปตาร์ตัวแม่ อั้มพัชราภา บุกญี่ปุ่นแล้ว ท่ามกลางหิมะขาวโพลนทำเอาแฟนคลับลุ้นหนักถึงข่าวลือคู่รัก return กับไฮโซโพก แต่การซูมข่าวหมู่ล่าสุดกลับยังไร้เงาไฮโซโพก งานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรตามมาอีกหรือไม่ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว และมาแชร์กันว่าคุณลุ้นให้ใคร return บ้าง
วาทะเดือดของสังดอกสะเดาทำเอาโซเชียลฮือฮาเมื่อโพสต์ข้อความแรง มึงอย่าตอแหให้มากนัก ชี้แจงทันควันว่าไม่ได้พาดพิงถึงปมรักร้าวของปู่กนกวรรณและเด๋อดอกสะเดา แต่เป็นการแสดงความเห็นเกี่ยวกับการเลือกตั้ง ย้ำชัดไม่เคยยุ่งเรื่องครอบครัวใคร เตือนอย่าพยายามโยงมั่วซั่ว ชวนเพื่อนๆมาแชร์ความคิดเห็นกันว่า เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม
รู้ไหมว่าสมองเราทำอะไรตอนอดนอน เอ็ม ไอ ที พบว่าเมื่อร่างกายขาดการพักผ่อน สมองจะเข้าสู่โหมดล้างพิษฉุกเฉิน สั่งให้น้ำหล่อเลี้ยงไหลแรงขึ้น แต่ดันทำให้เกิดอาการสมองดับนาน สิบสอง วินาที ซึ่งอันตรายมากถ้าเกิดขึ้นขณะขับรถ หรือทำงานที่ต้องใช้สมาธิ สิบสอง วินาทีนั้นอาจหมายถึงชีวิต อย่ามองข้ามสัญญาณเตือนนี้ แล้วคุณเคยมีอาการเหม่อลอยแบบนี้ไหม แชร์ประสบการณ์กันหน่อย เกิดดราม่าสนั่น บริษัทเวียดนามจัดปาร์ตี้ปีใหม่สุดหวาดเสียว พนักงานชายหญิงสวมเพียงชุดชั้นในเดินแฟชั่นโชว์กลางออฟฟิศ แม้ผู้บริหารแจงทุกคนสมัครใจเพื่อซ้อมงานทีม King and Queen แต่ผู้เชี่ยวชาญชี้เส้นบางๆ ระหว่างความสนุกกับความไม่เหมาะสม ชี้อาจนำไปสู่การคุกคามทางเพศ กิจกรรมสร้างทีมที่สร้างสรรค์ควรเคารพสิทธิส่วนบุคคล คุณคิดว่ากิจกรรมแบบนี้เหมาะสมหรือไม่ในที่ทำงาน ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะ ระวัง มิจฉาชีพสวมรอยเพจ Royal Initiative แอบอ้างเปิดรับสมัครกองทุนผู้สูงอายุแห่งชาติ กรมกิจการผู้สูงอายุ ยืนยันไม่มีนโยบายรับสมัครผ่าน Facebook การดำเนินงานทั้งหมดต้องผ่านพมจ หรือสายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เท่านั้น ข้อมูลนี้เป็นข่าวปลอมที่อาจนำไปสู่การหลอกลวงทรัพย์สิน หรือข้อมูลส่วนตัว หากพบเห็นเพจดังกล่าว อย่าหลงเชื่อเด็ดขาด แล้วคุณเคยเจอการหลอกลวงแบบนี้ไหม แชร์ประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ได้เลย ช็อกวงการแพทย์ สหรัฐเผยภาพวงจรปิดแม่วัย สามสิบห้า ปี แอบฉีดอุจจาระลูกน้อยเข้าสายน้ำเกลือในโรงพยาบาลจนอาการทรุดหนัก เจ้าหน้าที่เห็นพฤติกรรมน่าสงสัย จึงตรวจสอบและพบหลักฐานมัดตัว เธอถูกตั้งข้อหาทำให้เด็กตกอยู่ในอันตราย เตรียมขึ้นศาล สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้แล้ว อะไรคือแรงจูงใจอันโหดร้ายนี้ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันหน่อยค่ะ น้ำต้นทุนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า เตรียมพร้อมเกินร้อย กรมชลประทานยันปริมาณน้ำในอ่างทั่วประเทศสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะ สี่ เขื่อนหลักเจ้าพระยา มีน้ำถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ สบายใจได้ในฤดูแล้งนี้ แถมยังเร่งกำจัดวัชพืช เพื่อการส่งน้ำที่ไหลลื่น ชวนคุณติดตามสถานการณ์น้ำใกล้ชิดทุกการเปลี่ยนแปลง แล้วคุณล่ะ วางแผนรับมือฤดูแล้งกันอย่างไรบ้าง แสดงความคิดเห็นกันมาได้เลย เคยรู้ไหมว่าวันมาฆบูชา วันสำคัญทางพุทธศาสนาของเรา ถูกประกาศให้เป็นวันกตัญญูแห่งชาติ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วนะ ด้วยเจตนารมณ์อันแน่วแน่ ที่จะส่งเสริมค่านิยมความรักอันบริสุทธิ์ และทดแทนคุณผู้มีพระคุณ แทนที่จะหลงไปกับค่านิยมวันวาเลนไทน์ที่อาจถูกตีความผิดๆจนเกิดผลเสียต่อสังคม การยกย่องวันนี้เป็นวันแห่งความกตัญญู จึงเป็นการเตือนใจให้เราหันมาเห็นคุณค่าของความรักที่แท้จริง ใครคือผู้มีพระคุณที่คุณอยากขอบคุณเป็นพิเศษในปีนี้บ้าง มาบอกเล่ากันหน่อย เมื่อยายหนิง อินฟลูเอนเซอร์สายอาหารต้องเข้าโรงพยาบาล แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจ แต่ที่ทำเอาอมยิ้มคือเสื้อที่ยายใส่ เป็นรูปน้องเกลหลานสาวสุดที่รัก จนหลายคนแซวว่านี่แหละยาใจชั้นดี ล่าสุดอาการดีขึ้นแล้ว กลับมาเข้าครัวทำเมนูอร่อยแล้ว แข็งแรงไวขนาดนี้ต้องยกความดีความชอบให้กำลังใจจากหลานๆจริง ๆ ค่ะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ สงสัยกันไหมว่ากรุงเทพมหานครเป็นจังหวัดหรือไม่ วันนี้มีคำตอบชัดๆ ว่ากทมไม่ใช่จังหวัด แต่เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ ต่างจากจังหวัดตรงที่ผู้บริหารมาจากการเลือกตั้งโดยตรง มีอำนาจท้องถิ่นแบบพิเศษ โครงสร้างการปกครองก็แบ่งเป็นเขตและแขวง ไม่ใช่แบบอำเภอและตำบล แถมยังมีสภากรุงเทพมหานครด้วยนะ แล้วคุณล่ะ คิดว่าสถานะพิเศษนี้ดีกับเมืองหลวงแค่ไหน ลองมาแชร์ความคิดเห็นกัน เปิดปีม้าด้วยความร้อนแรง หุ่นม้าฉลองตรุษจีนที่เวียดนาม จู่ๆก็ลุกเป็นไฟกลางเมือง ทำเอาประชาชนตกใจ แต่ยังดีที่ควบคุมเพลิงไว้ได้ทัน เหตุการณ์สุดระทึกนี้ทำให้ชาวเน็ตแซวว่า นี่แหละคือปีม้าไฟของจริง แล้วคุณล่ะ คิดเป็นลางดีหรืออาถรรพ์มาร่วมแสดงความคิดเห็นกัน เปิดทรัพย์สินอดีตประธานกกต อิทธิพรบุญประคอง หลังพ้นตำแหน่ง รวมกว่า สี่สิบแปด ล้านบาท พบเงินฝากในไทยกว่า ห้า ล้านบาท พร้อมเงินสกุลยูโรในธนาคารเนเธอร์แลนด์ และที่ดินมูลค่ารวมกว่า สามสิบสี่ ล้านบาท รวมถึงที่ดินย่านสาทรราคา ยี่สิบสี่ ล้านบาท รายได้ต่อปีสูงถึง สามจุดสี่ ล้านบาท หลายคนสงสัยว่าเส้นทางความรวยนี้เป็นอย่างไร คุณคิดว่าไง มาแสดงความคิดเห็นกัน แทบไม่อยากเชื่อ ดาราสาวดัง หนูเล็ก ก่อนบ่าย สุดทน พาน้องหมาสุดรักไปร้านตัดขน แต่กลับมาสภาพนี้ หูขาดลึกถึง สอง เซนติเมตร แถมร้านยังปกปิด แถมยังเลี่ยงที่จะไม่รับผิดชอบ หนูเล็กเตรียมลุยเอาเรื่องถึงที่สุด พร้อมตั้งคำถามถึงจิตใจของร้านที่ทำกับสัตว์เลี้ยงได้อย่างไร ใครเคยเจอแบบนี้ต้องทำยังไงกันคะ ระทึกกลางตลาด รถตู้โดยสารเวียดนาม บีบแตรลั่น ก่อนดริฟต์หมุนกลางแยกอย่างอันตราย สร้างความตกใจให้ผู้คนและรถที่สัญจรไปมา ขณะนี้ตำรวจกำลังเร่งล่าตัวคนขับมาดำเนินคดีตามกฎหมาย เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความประมาทบนท้องถนน ที่อาจนำไปสู่อุบัติเหตุร้ายแรงได้ คุณเคยเจอเหตุการณ์ขับรถหวาดเสียวแบบนี้ไหม แชร์ประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์กัน เคยสงสัยไหมว่าทำไมราชินีใจร้ายแห่งดิสนีย์แลนด์ถึงถูกไล่ออก ทั้งๆที่เป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆ เรื่องจริงอาจทำคุณประหลาดใจ นักแสดงสาวเผยสาเหตุแท้จริง ไม่ใช่เพราะดังเกินไป แต่เกิดจากการละเมิดกฎเหล็กของดิสนีย์แลนด์อย่างไม่คาดคิด การเชิญชวนให้แฟนคลับไปเรียกร้องกับผู้บริหาร คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เธอต้องโบกมือลา
แต่กฎอะไรของดิสนีย์ที่เข้มงวดขนาดนั้น คุณคิดว่าการกระทำของเธอผิดจริงหรือไม่ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะ
ใครว่ามรสุมชีวิตทำให้ใจสลาย ปูกนกวรรณล่าสุดบินไกลถึงกรุงปราก พร้อมเป้าหมายสุดพิเศษ เตรียมของขวัญสุดซึ้งในวันรับปริญญาให้ลูกสาวคนเดียว งานนี้แม่ลูกอบอุ่นหัวใจสุดๆ แถมเจ้าตัวยังบอกว่า ผ้าพันคอใบนี้ไม่ใช่แค่สวย แต่มีเรื่องราวและความใส่ใจจากคนเป็นแม่ที่หาค่าไม่ได้ คุณผู้ชมเคยมีประสบการณ์มอบของขวัญที่มีความหมายแบบนี้ไหมคะ อย่าลืมแชร์เรื่องราวดีๆกันในคอมเมนต์นะคะ
เปิดเคล็ดลับอายุยืนจากญี่ปุ่น งานวิจัย สิบห้า ปีเผยว่า การทานนัตโตะหรือถั่วเน่า เป็นประจำ โดยเฉพาะในวัยทอง ช่วยลดความเสี่ยงเสียชีวิตจากทุกสาเหตุได้อย่างมีนัยสำคัญ ด้วยคุณค่าจากใยอาหาร โปรตีน และเอนไซม์นัตโตะไคเนส ที่ช่วยละลายลิ่มเลือด ทำไมอาหารหมักธรรมดานี้ถึงมีพลังเหลือเชื่อขนาดนี้ ร่วมแชร์ความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับนัตโตะ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพดีที่คุณไม่ควรพลาด
รู้ไหมว่าทำไมการ drop บอลในกอล์ฟถึงสำคัญ ถ้าลูกกอล์ฟไปติดสิ่งกีดขวางที่เคลื่อนย้ายไม่ได้ เช่นทางรถกอล์ฟหรือเสา โอ บี เราสามารถ drop บอลได้ฟรีหนึ่งครั้งโดยไม่เสียแต้ม โดยต้องหาจุดที่ใกล้ที่สุดที่ไม่มีสิ่งกีดขวางนั้นรบกวน แล้ว drop ภายในหนึ่งไม้กอล์ฟเท่านั้นนะ แต่ระวังการเคลื่อนย้ายเสา โอ บี มีโทษถึง สอง แต้มเลยทีเดียว ใครเคยเจอกรณีแบบนี้บ้าง คอมเมนต์บอกหน่อย
รู้ไหมว่า นักกอล์ฟสมัครเล่นหญิงระดับท็อปของเอเชียแปซิฟิกกำลังก้าวขึ้นมาท้าชนวงการโปรอย่างเต็มตัว การแข่งขัน ดับเบิลยู เอ เอ พี เป็นเวทีแจ้งเกิดที่ปั้นนักกอล์ฟอย่างจีโน่ธิดาภา ให้โด่งดังระดับโลกมาแล้ว ตอนนี้รุ่นน้องอย่างพริมและอชิรยาก็พร้อมแล้วที่จะเดินตามฝัน สถิติผู้เล่น เจ็ด คนในท็อป สิบ ของโลกมาจากภูมิภาคนี้ คุณล่ะ คิดว่าใครจะก้าวขึ้นมาเป็นดาวดวงต่อไป
รู้ไหมว่ามีอะไรเกิดขึ้น กีแลเมบิสโซลี่ซัดประตูชัยให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเฉือนชนะเฉิงตูหลงเฉิง หนึ่งศูนย์ ในศึก เอ เอฟ ซี Champions League โดยลูกยิงสุดเฉียบขาดนี้ทำให้โอกาสเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของปราสาทสายฟ้ายังคงสดใส บิสโซลี่กลายเป็นฮีโร่ทำประตูได้ในครึ่งหลัง พาทีมเก็บ สาม แต้มสำคัญ รักษาความหวังต่อไป คุณคิดว่าไง คอมเมนต์มาเลย